เอเมนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลายเอเมนวันนี้เป็นวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า
อาเมน
ให้เราทั้งหลายมารับสู่ตัวของพระองค์
อาเมน
ของที่เรามาร้องเพลงขอเชิญพี่น้องทั้งหลายเราร้องพระนามห้าครั้งนะครับ
อาเมน
โอ้ พระเยซู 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 เอเมนเรามาร้องเพลงที่สี่สี่หนึ่งเอเมนสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ
อาเมน อาเมนสรรเสริญพระเจ้า ความรักพระเจ้าส่วนนิรันดร์ข้า ข้าพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งสำหรับข้าพเจ้า ในสวรรค์มีใครนอกจากพระองค์ โลกนี้หาขาดท่านไม่
พระเยซู
อาเมน
สิ่งในโลกนี้ล้วนแต่ว่างเปล่า
อาเมน
ล้วนแต่อนิจจัง
อาเมน
พระเจ้าสิ่งที่สามารถมาเติมเต็มใจของเราได้
อาเมน
เพียงพระองค์เท่านั้นที่มาเติมเต็มใจของเรา
อาเมน
เพียงพระองค์เท่านั้น
อาเมน
ใช่มีเพียงพระองค์เท่านั้น
อาเมน
แม้ทั้งโลกเป็นสมบัติข้า
อาเมน
ทั้งดาวในนภา
อาเมน
หากขาดพระองค์เป็นทุกสิ่งข้า
อาเมน
ข้าน่าสังเวชนักหนา
อาเมน
ใช่ โอ้แต่ข้าขอเพียงพระองค์อยู่ใกล้
อาเมน
โอ้นอกนั้นไม่อะไม่ขออะไร
อาเมน
ใช่พระเยซู
อาเมน
ขอบคุณพระองค์
อาเมน
ให้เราทั้งหลายมองเห็นว่า
อาเมน
สิ่งในโลกนี้ล้วนอนิจจัง
อาเมน
สิ่งใดมาเติมเต็มให้เราอิ่มหนำได้
อาเมน
เราต้องการเพียงตัวของพระองค์
อาเมน
สรรเสริญความรักของพระองค์เป็นสิ่งที่นิรันดร์
อาเมน อาเมนพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ให้เราสามารถใช้ข้อที่หนึ่งมาอ่านอธิษฐานด้วยกันนะครับ
เอเมน
อาเมน
ใช่พระเจ้าความรัก
อาเมน อาเมนใช่พระเจ้าความรักส่วนนิรันดร์ข้า
ฮาเลลูยา
อาเมน
ความรัก
อาเมน
นิรันดร์ข้า
อาเมน
ทุกสิ่งข้านานา
อาเมนใช่ความรักของพระองค์เป็นส่วนนิรันดร์ของเราทั้งหลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเรา
โอ้ฮาเลลูยา
อาเมน
离开，
อาเมน
นอกจากทรงชัย
อาเม
โอ้โลกนี้
น อาเมน
ข้าท่านได้
อาเมนใช่ในสวรรค์บนโลกนี้ มีเพียงพระองค์
ฮาเลลูยา
อาเมน
โลกนี้
อาเมน
พระองค์
อาเมน
ผู้ที่เรารักได้
อาเม
ฮาเลลูยา
น ฮาเลลูยา อาเมน
เอเมน
อาเมนพี่น้องที่รักทั้งหลายครับให้เรามารับสู่บทเพลงที่สองนะครับบทเพลงที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
เอเมนฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยา สิ่งที่ทรงเป็นเหมาะสมกับข้า โอ้ฮาเลลูยา สิ่งที่พระองค์ทรงเป็นเหมาะสมกับข้า
ทรงเป็นพระเจ้าที่แท้สืบไป พระองค์เป็นความรักและแสงสุขสันต์ พระเจ้าทรงเป็นชีวิตของเรา ประทานพระคุณเราได้รับเอา
สิ่งที่ทรงเป็นเหมาะสมกับข้า ใจข้าสรรเสริญเปี่ยมล้นปรีดา เติมเต็มความต้องการข้า สมบูรณ์เหลือล้นหล่อเลี้ยงทุกทาง ใช่ทรงเป็นมนุษย์ที่แท้อย่างยิ่ง พระสุภาพประเสริฐแท้จริง เป็นมนุษย์พระเจ้าชื่นชอบ เป็นมนุษย์ใจข้านอบน้อม
เอเมนฮาเลลูยา
อาเมน
เอพี่น้องที่รักทั้งหลาย
อาเมน
สำหรับพระเจ้าผู้นี้
อาเมน
เป็นพระเจ้าที่เรารับสู่ได้
อาเมน
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
เรามาอ่านอธิษฐานข้อรับนะครับเอเมน
อาเมน
เอเมน
สิ่งที่ทรงเป็นอาเมนเหมาะสมกับข้า
เอเมน
อาเมนใช่พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งที่เหมาะสมกับเราทั้งหลาย
เอเมนฮาเลลูยา
อาเมน
ใจข้า
อาเมน
สรรเสริญเกียรติพระบิดา
อาเมนใช่ใจของเราทั้งหลายสรรเสริญพระองค์พระองค์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเรา
เอเมนฮาเลลูยา
อาเมน
เต็มเต็มความต้องการข้า
อาเมน
สมบูรณ์แล้ว
อาเมน
และทุกข้า
อาเมนใช่ขอบพระคุณพระองค์พระองค์ทรงเติมเต็มความต้องการของเราทั้งหลายทรงหล่อเลี้ยงเราทั้งหลายอยู่ภายในเราสรรเสริญพระเจ้า
เอเมนฮาเลลูยาเอ
อาเมนเดี๋ยวเราจะมารับสู่บทเพลงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะร้องข้อที่สองข้อที่สามข้อที่ห้าและข้อที่หกหลังจากร้องจบแล้วให้เราออกมาหักขนมปังครับ
เอเมน
ทรงเป็นพระเจ้าที่แท้จริงทรงเป็นความรักและแสงสุขใส พระเจ้าทรงเป็นชีวิตของเรา พระเจ้าพระคุณเราได้รับ สิ่งที่ทรงเป็นเหมาะสมกับเรา ใส่พระสรรเสริญเป็นองค์บิดา พระองค์เติมเต็มความต้องการเรา สมบูรณ์เหลือล้นหล่อเลี้ยงทุกเรา ทรงเป็นมนุษย์เทียมแท้อย่างนี้ ทรงอ่อนสุภาพประเสริฐแท้จริง ทรงเป็นมนุษย์พระเจ้าชื่นชอบ ทรงเป็นมนุษย์ใจข้า น้อมยอม สิ่งที่ทรงเป็นเหมาะสมกับเรา ใจข้าสรรเสริญเป็นองค์บิดา พระองค์เติมเต็มความต้องการเรา สมบูรณ์เหลือล้นหล่อเลี้ยงทุกเรา หล่อเลี้ยงเป็นกษัตริย์ของเรา
เอ โอ้พระเยซู
โอ้
พระเยซู โอ้ พระเยซู โอ้ พระเยซูใช่พระเยซู
อาเมน
โอ้เราทั้งหลายรักพระองค์
อาเมน
โอ้ขอคนสรรเสริญพระองค์
อาเมน
พระองค์ทรงสำเร็จและทรงเป็น
อาเมน
โอ้ในป่านนี้
อาเมน
โอ้เราทั้งหลายสามารถรับสู่
อาเมน
โอ้พระเยซู
อาเมน
โอ้ขอบคุณพระองค์
อาเมน
โอ้ในวันนี้
อาเมน
โอ้ในวันแรกของสัปดาห์
อาเมน
โอ้ในวันของพระผู้เป็นเจ้า
อาเมน
โอ้ในการกินเด่นเช่นนี้
อาเมน
โอ้ให้เราเราเชิญองค์พระผู้เป็นเจ้า
อาเมน
พระเยซูสรรเสริญพระองค์
อาเมน
ใช่สรรเสริญพระองค์
อาเมน
พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้เที่ยงแท้สืบไป
อาเมน
ให้เรามาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์
อาเมน
มารับสุขในจอกและขนมปังนี้
อาเมน
มาต้อนรับตัวของพระองค์
อาเมน
เป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระองค์
อาเมน ใช่เราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระองค์ โอ้พระเยซู เราทั้งหลายมาอยู่ที่นี่ มาเพื่อมาพักของพระองค์ เรามาเพื่อสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเราทั้งหลาย วันนี้พระองค์ทรงอาศัยอยู่ภายในเรา ให้เราสามารถมีชีวิตของพระองค์โอ้พระเจ้าการดำเนินชีวิตของเรา ไม่ใช่การดำเนินชีวิตที่ว่างเปล่าอันนี้จ้า เป็นการดำเนินชีวิตขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์
ฮาเลลู ลูยา
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
พระเยซู นึกถึงพระองค์ พระทรงเป็น ทรงสำเร็จเพื่อเราทั้งหลาย พระเยซู เด็กแป้งไป เราถูกตัวของพระองค์ สรรเสริญพระองค์
อาเมน
สรรเสริญพระองค์
อาเมน
ที่ทรงเป็นเหมาะสมกับข้า
อาเมน
ให้ข้าสรรเสริญเปี่ยมล้นปรีดา
อาเมน
สรรเสริญพระองค์
อาเมน
ฮาเล
สรรเสริญพระเยซูเจ้า
อาเมน
สรรเสริญพระองค์
อาเมน
เต็มอยู่ภายในของเราทั้งหลาย
อาเมน
เป็นผู้ที่สมบูรณ์หล่อล้นเหลือล้น
อาเมน
ได้ทุกครา
เอเมนฮาเลลูยา
อาเมน
เราสรรเสริญสรรเสริญ
อาเมน
สรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า
อาเมน
ฮาเลลูยา
อาเมน อาเมน ให้เรามารับสู่บทเพลงต่อไปนะครับ บทเพลงที่ ยี่สิบห้า
เราอ่านประกาศข้อที่หนึ่งของการในแม่ให้ไหมเอเมน
อาเมนโอ้พระบิดาทรงพระเมตตา เราขอบพระคุณนักหนา เหตุนี้เทิดทูนพระนามวิสุทธิ์เราขอเข้าเฝ้าบูชา
โอ้อับบาพระบิดา
อาเมน
โอ้พระบิดาทรงรักเมตตา
อาเมน
โอ้ข้าขอบคุณนิรันดร์
อาเมน
จากการสืบไปกลางกา
อาเมน
พระนาฬิกา
อาเมน
โอ้ทรงได้เปิดออกประตู
อาเมน
สำเร็จพระทัยทั้งปวง
อาเมน
และทรงปรากฏอยู่ในพระบุตร
อาเมน
สำเร็จพระทัยสูงสุด
อาเมนใช้วิญญาณบุตรสู่วิญญาณข้า ให้ข้าร้องเรียกอับบา ข้าสรรเสริญพระองค์วันนี้เราสามารถเรียกพระองค์ว่าอับบาพระบิดาของเรา
ฮาเลลูยา
อาเมน
เป็นบุตรทั้งหลายของอาบาพระบิดา
อาเม
โอ้อาบาพระบิดา
น อาเม
เรารักพระองค์
น อาเมน เอเมน
เอเมน
ขอบพระคุณพระเจ้าให้เราสามารถใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับเพื่อสรรเสริญอับบาพระบิดาของเรา
เอเมน
อาเมน โอ้ อับบาพระบิดา โอ้อับบาพระบิดา โอ้อับบาพระบิดา ขอบคุณพระองค์โอ้อับบาพระบิดาวันนี้เราขอนั่งเป็นบทบาทของพระองค์ โอ้อับบาพระบิดาจะสรรเสริญพระองค์โอ้อับบาพระบิดาขอบคุณพระองค์ที่เราทั้งหลายสามารถมาร้องเรียกพระองค์เป็นอับบาพระบิดาของเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราทั้งหลายโอ้อับบาพระบิดาวันนี้พระองค์พระองค์ทรงเลือกสรรเราไว้ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกโอ้อับบาพระบิดาเพื่อให้เราเป็นบุตรทั้งหลายของพระองค์ โอ้อับบาพระบิดาให้เราทั้งหลายสามารถร้องเรียกพระองค์สามารถมีการสรรเสริญพระองค์สามารถมีการรักอับบาพระบิดา โอ้อับบาพระบิดาเราทั้งหลายรักพระองค์ โอ้อับบาพระบิดาขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์พระองค์ทรงเป็นอับบาพระบิดาของเราทั้งหลายโอ้อับบาพระบิดา โอ้อับบาพระบิดา
โอ้ใช่อาบาพระบิดา
อาเมน
โอ้เราทั้งหลายรักพระองค์
อาเมน
โอ้อาบาพระบิดา
อาเมน
โอ้สรรเสริญพระองค์
อาเมน
โอ้ด้วยการพระบุตรองค์เดียวของพระองค์
อาเมน
โอ้ไถ่เราทั้งหลายที่เป็นคนบาปกลับมา
อาเมน
โอ้ให้เรากลายเป็นบุตรทั้งหลายของอาบาพระบิดา
อาเมน
ให้เรามีชีวิตและนิสัยเดียวกันกับอาบาพระบิดา
อาเมน
โอ้อาบาพระบิดา
อาเมน
โอ้บุตรทั้งหลายสรรเสริญพระองค์
อาเมนใช่อับบาพระบิดา
เอเมน
สรรเสริญพระองค์
เอเมน
วันนี้เราสามารถร้องเรียกพระองค์ว่าอับบาพระบิดาของเรา
เอเมน
เพราะพระองค์ทรงเลือกสรรเราไว้ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลก
เอ
โอ้สรรเสริญและขอบพระคุณอับบาพระบิดา
เอเมน
อาเมนพี่น้องที่รักทั้งหลายครับให้เรามารับสู่บทเพลงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับให้เรามาร้องข้อที่ห้า หก เจ็ดและแปดครับ
เอเมน
อาเมน
เอเมน
อาเมน
พี่น้องที่รักทั้งหลาย
อาเมน
สุดท้ายขอเชิญเราทุกคน
อาเมน
เปิดปากบอกว่าอาบาพระบิดาข้าพเจ้ารักพระองค์
อาเมน
โอ้
อาบาพระบิดา ข้าพเจ้ารักพระองค์ โอ้ อาบาพระบิดา ข้าพเจ้ารักพระองค์
โอ้
อาบาพระบิดา ข้าพเจ้ารักพระองค์
เอเมนขอบคุณพระเจ้าเอเมน